สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาในช่วง 1 จนถึง 10 กันยายน 2566 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันเสาร์ว่าคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับ 1 จนถึง 10 กันยายน 2566 เปิดไพ่ขึ้นมา คนเกิดวันเสาร์มีไพ่ราชินีแห่งคทาขึ้นมานะครับ ไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้น มีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับ ถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมี connection ใหม่ๆ ได้ connection ดีๆ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนในเรื่องงานทำให้การทำธุรกิจนั้นเดินหน้า หรือว่าสามารถที่จะจัดการกับการงานที่ต้องทำได้เป็นอย่างดีนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนค้าขายต้องบอกว่า 1 จนถึง 10 กันยายนนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ขายดิบขายดี เป็นช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆ จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านก็ตามทีนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัท เป็นลูกจ้าง หรือว่าทำอาชีพอื่นๆ นอกเหนือจากที่กล่าวมา ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนในเรื่องงานเป็นอย่างดี และเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะพบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับไพ่ Judgment ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้น ในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์ครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลง และเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับ บางคนมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เรียกได้ว่าเปลี่ยนแล้วดีขึ้น บางคนเป็นลักษณะของการได้เปลี่ยนงานได้ย้ายงาน และเปลี่ยนไปเจองานที่ดี เปลี่ยนไปเจองานที่ชอบ เปลี่ยนไปเจองานที่ใช่ สำหรับตัวเรานั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายบางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นรายได้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์มีไพ่ใบนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งบทสรุปนั่นหมายความว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพที่2นอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะเจอช่องทางมีเกณฑ์จะเจอโอกาสนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้นั่นก็คือไพ่อัศวินแห่งดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาที่เข้ามาแบบ ปัจจุบันทันด่วนแล้วต้องรีบแก้ไขต้องรีบจัดการหรือว่าต้องรีบหาทางรับมือกับสถานการณ์อย่างเร่งด่วนนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่เข้ามาแบบเร่งด่วนและต้องรีบแก้ไขให้สำเร็จให้ได้ด้วยนั่นเองคนเกิดวันเสาร์เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ต้องตื่นตัวอยู่เสมอรวมถึงให้ระวังในเรื่องของงานด่วนงานรีบงานเร่งที่อาจจะเข้ามาได้ในช่วงนี้ใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างก็จะต้อง ระวังในเรื่องของการจะเจอกับสถานการณ์ดังกล่าวที่ว่ามา รวมถึงให้ระวังในเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือว่าคนที่คุณนั้นต้องร่วมงานด้วยนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายเรียกได้ว่าในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์มีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในดวงชะตาการงานคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ที่ดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษในช่วงนี้ได้แก่คนเกิดวันเสาร์ที่ทำอาชีพค้าขายหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจดวงการงานจะดีดวงการงานจะเด่นเป็นพิเศษครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับคนเกิดวันเสาร์ท่านใดที่กำลังตั้งใจจะโยกย้ายตั้งใจจะเปลี่ยนงานตั้งใจจะย้ายงานต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนงานมีเกณฑ์จะได้ย้ายงานบางคนเป็นลักษณะของการที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ฝากงานให้หรือว่ามีคนช่วยเหลือในเรื่องของการได้ย้ายงานนะครับทำให้ได้เปลี่ยนงานนั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายส่วนคนเกิดวันเสาร์ทั้งใดที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาตกงานมานานรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าตกงานมานานแล้วหางานเท่าไหร่ไม่ได้งานสักที1จนถึง10กันยายน 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณเปิดออกกว้างต้อนรับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึง เพราะฉะนั้นหากคุณสมัครงาน คุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้งานครับ เพราะฉะนั้นขอให้คนเกิดวันเสาร์มุ่งมั่นตั้งใจในการสมัครงานในการหางานนะครับ โอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อ ไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหมดความพยายามครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย เพราะฉะนั้นคนเกิดวันเสาร์ขอให้พบกับความสำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้นะครับ ใครที่หางานก็ขอให้ได้งาน ใครที่จะเปลี่ยนงานก็ขอให้ได้ไปเจองานที่ชอบ ไปเจองานที่ใช่ ไปเจองานที่เหมาะกับตัวคุณนะครับ คนเกิดวันเสาร์ทั้งหลาย ส่วนใครที่ยังทำงานอยู่ที่เดิมนะครับยังทำงานอยู่ที่เก่าไม่อยากจะได้โยกย้าย หรือว่าไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงไปไหนก็ขอให้พบกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามที่คุณนั้นหวังไว้หรือว่าตั้งใจไว้นะครับ คนเกิดวันเสาร์ครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับวัน1จนถึง10 กันยายน 2566 นี้ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์นะครับในช่วง1จนถึง10 กันยายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์1จนถึง10 กันยายนนี้ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมามีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่จะต้องระวังนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่ราชินีแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้จะส่งพลังงานดีๆให้กับคนเกิดวันเสาร์ในเรื่องเงินนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวในช่วง1จนถึง10 กันยายนนี้ใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าจะมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องเงินเงินทองทองหรือหากคนเกิดวันเสาร์ไปขอความช่วยเหลือจากสุภาพสตรีมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีครับคนเกิดวันเสาร์บางท่านมีเกณฑ์จะรวยในช่วง1จนถึง10 กันยายนนี้และเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางใครที่กำลังมองหารายได้ผ่านช่องทางใหม่ๆหรือว่ามองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินมีเกณฑ์จะมีช่องทางมีเกณฑ์จะมีโอกาสใครที่กำลังมองหาในเรื่องของรายได้เสริมรายได้เพิ่มนอกเหนือจากรายได้ประจำที่มีอยู่มีเกณฑ์จะพบกับลู่ทางนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่ ราชินีแห่งเหรียญใบนี้ยังจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินครับและเรียกได้ว่าคนเกิดวันเสาร์จะมีความโชคดีในเรื่องเงินได้จับเงินก้อนโตก็ในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้นั่นเองคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายใครที่กำลังตั้งใจจะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถมีเกณฑ์จะกู้ได้มีเกณฑ์จะกู้ผ่านใครที่มีบ้านอยู่แล้วมีคอนโดอยู่แล้วแล้วอยากปล่อยเช่ามีเกณฑ์จะได้ผู้เช่าก็ในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ครับใครที่มีที่ดินนะครับตั้งใจจะขายที่ขายทางไพ่9เหรียญจะพูดถึงการขายที่ได้นั่นเองในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้คนเกิดวันเสาร์มีเกณฑ์มีเงินไหลเข้าจากช่องทางต่างๆที่คนเกิดวันเสาร์นั้นมีอยู่ครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ไพ่9เหรียญจะพูดถึงการลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะได้ผลกำไรได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับสิ่งที่คนเกิดวันเสาร์ต้องระวังคือไพ่7ดาบไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของมิจฉาชีพระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็ดีหรือจากมิจฉาชีพก็ดีคนเกิดวันเสาร์ต้องระวังทั้งสองด้านนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันเสาร์ถ้าจะพูดถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภโดดเด่นมีไพ่ราชินีแห่งเหรียญขึ้นมาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการเสี่ยงโชคแล้วมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายทั้งนี้ทั้งนั้นการเสี่ยงโชคโชคลาภเป็นไปตามดวงชะตาก็ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเป็นไปตามบุญกุศลผลบุญที่คุณนั้นได้ทำใครที่รู้ตัวว่าไม่ค่อยได้ทำบุญไม่ค่อยได้สร้างกุศลไม่ค่อยได้ไถ่ชีวิตโคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่า ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็อย่าลืมหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลกันทุกคนนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมเป็นสำคัญและที่สำคัญไพ่7ดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการเงินที่รั่วไหลเก็บเงินกับตัวได้ไม่ค่อยดีนักเพราะฉะนั้นอยากให้คนเกิดวันเสาร์ในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้เน้นในเรื่องของการเก็บออมเป็นพิเศษครับไม่อย่างนั้นการเงินจะรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ได้นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง10กันยายน 2566 นี้ดวงความรักของคนเกิดวันเสาร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ครับในช่วง 1 จนถึง 10 กันยายน 2566 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับ ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันเสาร์1จนถึง 10 กันยายนนี้ความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่สดใสนะครับพลังงานด้านลบจากไพ่อัศวินแห่งดาบครับและไพ่ใบนี้ยังตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนายอีกด้วยนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าระวังความรักความสัมพันธ์จะมีอุปสรรคมีปัญหาบางคนจะมีคู่แข่งทางความสัมพันธ์เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนเข้ามาชอบพอคนที่เรานั้นคบหาหรือว่าดูใจอยู่บางคนให้ระวังในเรื่องของการเจอกับปัญหารักซ้อนปัญหาโลกสองใบต้องระวังให้ดีคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไพ่สองเหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของรักซ้อนหรือว่าการมีความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้กับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้ครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งการมีปัญหาการเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะการทะเลาะกันที่ต่างฝ่ายต่างมุ่งจะเอาชนะกันจนทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีปัญหาอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขในการตัดสินปัญหาหรือว่าในการรับมือกับสถานการณ์นะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายไม่อย่างนั้นปัญหาจะยิ่งลุกลามและนำพาไปสู่การเลิกลาได้คนเกิดวันเสาร์ในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้หากมีปัญหาความสัมพันธ์ต้องใจเย็นใช้สติให้มากครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันเสาร์ถ้าเป็นคนโสดต้องบอกว่าคนโสด รักคนยากอยู่แล้วในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้จากไพ่ที่ขึ้นมาไพ่ราชินีแห่งคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่คนเกิดวันเสาร์นั้นรักคนยากในช่วง1จนถึง10กันยายนนี้คนเกิดวันเสาร์มักจะโฟกัสให้ความสำคัญกับเรื่องงานหรือว่าเรื่องเงินมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยก็น้อยอยู่แล้ว แต่ ก็จะมีคนเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแต่หากคิดจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ให้ระวังปัญหาที่จะตามมาครับไม่ได้หมายความว่า ไม่แนะนำให้เริ่มต้นนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อมีปัญหาเข้ามาขอให้รับมือปัญหาอย่างมีสติและแก้ไขสถานการณ์ต่างๆด้วยปัญญาครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับช่วง1จนถึง10กันยายน 2566 นี้คงเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันเสาร์นั้นต้องรักด้วยหัวใจและด้วยสมองไปพร้อมๆกันนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปขอให้คนเกิดวันเสาร์นั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายและสำหรับใครที่อยากจะระบายอยากจะปรึกษาอยากจะหารือกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงหรืออยากจะปรับทุกข์ก็พิมพ์ไว้ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงอ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับแต่ใครที่จะดูดวงส่วนตัวรบกวนทัก LINE ID เท่านั้นนะครับคนเกิดวันเสาร์ทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาของคนเกิดวันเสาร์ผ่านพ้นไปนะครับคำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันเสาร์ทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้ง 5 สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง LINE ID 0611498995